คือเวลาเราพูดถึงสามกษัตริย์
ค่ะ
ที่สร้างอาณาจักรล้านนาขึ้นมาใช่ไหมครับ คนส่วนใหญ่ก็จะนึกถึงพญามังราย พ่อขุนรามคำแหงเป็นหลักเลย
ใช่ค่ะ
ส่วนพญางำเมืองแอ่งภูกำยาวนี่เอ่อภาพจำมักจะเป็นแค่เพื่อนคนที่สาม
ว่าจริง ๆ แล้วเบื้องหลังภาพจำนั้นเนี่ย มีอะไรซ่อนอยู่บ้าง
น่าสนใจมากเลยครับ เพราะนี่คือเรื่องราวของผู้นำที่เลือกใช้สันติวิธี
ค่ะ
คือในยุคที่การรบพุ่งมันเป็นเรื่องปกติธรรมดามาก แต่ท่านกลับเลือกใช้ความยุติธรรมนำหน้าความแค้นส่วนตัว ซึ่งอืมหาได้ยากมากในสมัยนั้น
จริงค่ะ เอาแค่ชื่องำเมืองนี่ก็เท่แล้วนะคะ
ค่ะ แค่ชื่อก็ฟังดูมีพลังแล้ว
ในตำนานเขาเล่าว่าท่านมีอิทธิฤทธิ์สามารถงำหรือว่าควบคุมดินฟ้าอากาศได้เลย แบบว่าเสด็จไปที่ไหน แดดก็ไม่ร้อน ฝนก็ไม่รำ คือฝนไม่ตกใส่
อือฮึ
ว่ากันว่าเพราะท่านไปเรียนพระเวทกับฤาษีมาตั้งแต่พระชนมายุ สิบสี่ พรรษา เรื่องราวพวกนี้อาจจะเป็นเอ่อภาพสะท้อนบารมีของพระองค์ในสายตาชาวบ้านก็ได้นะคะ แต่จุดเปลี่ยนจริง ๆ ที่มันส่งผลกับประวัติศาสตร์เลยเนี่ย คือตอนที่ท่านไปศึกษาต่อที่กรุงละโว
ลพบุรีในปัจจุบัน
ใช่ค่ะ ตอนนั้นพระชนมายุ สิบหก พรรษา ที่นั่นเลยเป็นจุดที่ทำให้ได้เจอกับสองพระสหาย ที่จะกลายเป็นพันธมิตรที่แข็งแกร่งที่สุดในเวลาต่อมา
แต่เหมือนว่ามิตรภาพครั้งนี้จะโดนทดสอบเร็วมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
กับเหตุการณ์ในปีพศ หนึ่งพันแปดร้อยห้า ที่พญามังรายยกทัพมาประชิดชายแดนเลย
ค่ะ แล้วการรับมือของพญางำเมืองนี้ก็ทำให้ทุกคนเอ่อต้องแปลกใจเลย คือแทนที่จะยกทัพไปสู้รบตามปกติ พระองค์กลับยอมยกเมืองชายแดนให้พญามังรายไปเลยสี่เมือง
เดี๋ยวนะครับ สี่เมืองเลยเหรอครับ
สี่เมืองค่ะ เมืองพาน เชียงเคียน เทิง แล้วก็เชียงของ
โอ้ อันนี้มันสวนทางกับภาพกษัตริย์นักรบที่เราเข้าใจโดยสิ้นเชิงเลยนะ คือแทนที่จะสู้กับยอมเสียเมืองไปเฉยๆ มันเหมือนเป็นการยอมถอยเหรอครับ หรือยังไง
ใช่เลยค่ะ แล้วเป็นการถอยที่ฉลาดมากด้วย เพราะพญางำเมืองทรงมองเกมขาดว่าพญามังรายไม่ใช่ศัตรูธรรมดา แต่เป็นมหาอำนาจที่กำลังจะเกิดใหม่ การเปลี่ยนเจ้าผู้ครองนครให้มาเป็นมิตรแท้เนี่ย คือการซื้อความมั่นคงให้อาณาจักรไปอีกนานเลย โดยที่ไม่ต้องเสียเลือดเนื้อเลยสักหยด
และผลลัพธ์ก็คือได้ความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นมาก
มากค่ะ ถึงขนาดที่ได้ร่วมวางผังเมืองเชียงใหม่ด้วยกันเลย
แต่ผมมีคำถามครับ แล้วชาวบ้านในสี่เมืองนั้นแหละครับ การตัดสินใจแบบนี้ในยุคนั้นเนี่ย มันไม่ถูกมองว่าเป็นการทอดทิ้งประชาชนเหรอครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ คือถ้ามองในมุมปัจจุบันก็อาจจะดูเป็นแบบนั้น แต่ในบริบทสมัยนั้นการเปลี่ยนเจ้าผู้ครองนคร มันไม่ได้หมายถึงการทอดทิ้งเสมอไป แต่อาจจะเป็นการเลือกที่จะรักษาชีวิตของผู้คนไว้มากกว่า ที่จะให้พวกเขาล้มตายในสงครามที่อาจจะเอ่อสูญเปล่า
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แล้วบทพิสูจน์มิตรภาพครั้งใหญ่ที่สุดก็มาถึง มาในรูปแบบของเรื่องรักสามเศร้า
ค่ะ เรื่องนี้เป็นไคลแม็กซ์เลย
คือพ่อขุนรามคำแหงเสด็จมาเยือน แล้วก็ เอ่อ ลักลอบมีความสัมพันธ์กับพระมเหสีของพญางำเมือง พอเรื่องแดงขึ้นมา ท่านก็สั่งจับพ่อขุนรามคำแหงไว้เลย สถานการณ์ตอนนั้นคงตึงเครียดสุด
ที่สุดเลยค่ะ และนี่คือจุดที่แสดงภาวะผู้นำของพญางำเมืองได้ดีที่สุด แทนที่จะสั่งประหารหรือประกาศสงครามล้างอาย ซึ่งมันเป็นทางเลือกที่ง่ายกว่ามาก ท่านกลับเลือกใช้กระบวนการยุติธรรม เชิญพญามังรายมาเป็นคนกลางไต่สวนคดี
ๆ แล้วผลการตัดสินคือยังไงครับ
ผลก็คือให้พ่อขุนรามคำแหง ขอขมาด้วยเบี้ย เก้าแสนเก้าหมื่น ที่เรียกว่าเก้าลุนทอง
เก้าแสนเก้าหมื่น เยอะมากนะครับ
เยอะมากค่ะ คือเบี้ยสมัยนั้นเป็นสกุลเงินย่อย จำนวนขนาดนี้คือค่าปรับที่มหาศาล เป็นการลงโทษเชิงสัญลักษณ์ที่หนัก แต่ไม่ต้องเสียเลือดเนื้อ
แล้วเรื่องก็จบลงที่การทำสัตย์สาบานการของสามกษัตริย์ที่ริมแม่น้ำจนกลายเป็นที่มาของชื่อน้าแม่อิงที่แปลว่า อิงอาศัยซึ่งกันและกัน
เป็นการยืนยันเลยค่ะว่า มิตรภาพมันยิ่งใหญ่กว่าความขัดแย้งส่วนตัว
แต่เรื่องนี้ก็มีมุมที่น่าเศร้านะครับ
ใช่ค่ะ เพราะนางพญาอ้วเชียงแสนทรงโทมนัสมากจนสิ้นพระชนในเวลาต่อมา เหตุการณ์นี้ทำให้พญางำเมืองทรงสลดพระทัยมาก จนกลับสละราชสมบัติ แล้วก็เสด็จไปประทับที่เมืองงาวอย่างเงียบๆจนสวรรคต
งั้นเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็ทำให้เราเห็นภาพชัดเลยว่าพญางำเมืองไม่ใช่แค่แค่ส่วนประกอบหนึ่งในตำนานสามกษัตริย์ แต่ตรงเป็นนักปกครองที่มองการไกลจริง ๆ ใช้สันติภาพและความยุติธรรมเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุด
ซึ่งแนวทางการปกครองของพระองค์ก็ยังได้รับการจดจำมาจนถึงทุกวันนี้ ผ่านอนุสาวรีย์สองแห่ง ทั้งที่หน้ากวานพะเยา แล้วก็ริมแม่น้ำงาวที่ลำปาง เป็นเหมือนเครื่องเตือนใจถึงคุณค่าของการทูตเหนือสงคราม
ครับ เรื่องราวของพญางำเมืองก็ทิ้งคำถามที่น่าสนใจไว้ให้เราคิดต่อนะครับว่า ในโลกปัจจุบันที่มันเต็มไปด้วยความขัดแย้ง การเลือกที่จะยอมเพื่อรักษาความสัมพันธ์ หรือเพื่อเป้าหมายที่ใหญ่กว่า เหมือนที่พญางำเมืองทรงทำมันคือความอ่อนแอ หรือแท้จริงแล้ว คือสุดยอดกลยุทธ์ของภาวะผู้นำกันแน่